สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ INSEE Smart Tips วันนี้เราก็มีคุณธวัชชัยผิวครามนะคะเป็นผู้จัดการด้าน
ครับ
การ
เทคนิค
เทคนิคและการบริการของ CONWOOD นะคะ
ครับ ครับ ครับพี่แมว
พี่เราขอเรียกคุณเอนะคะ
ได้ครับ
ค่ะก็ วันนี้คุณธวัชชัยก็จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการติดตั้ง
ครับ ครับ
นะคะการทำสี
ครับพี่แมว
นะคะว่าแน่นอนเราไม่ได้เป็นไม้แบบที่คนแบบว่า
ใช่ครับ
ทำได้ปกตินะคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช้ตะปูตอกแล้วได้ใช่ไหมคะเราต้องมีสกรูไขเข้าไปอะไรก็ตามนะคะแล้วแน่นอนแม้กระทั่งเป็นตะปูธรรมดาสมมติว่าเราก็ต้องมีโป๊ะสีที่ที่หัวตะปูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยววันนี้เราให้คุณเอเล่าให้เราฟังดีกว่านะคะว่ามันเทคนิคของ
ใช่ครับพี่แมว ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ได้เลยครับ
CONWOOD เนี่ยเป็นยังไง
ได้เลยครับ
นะคะในการติดตั้งค่ะ
ครับ คราวนี้ผมขออนุญาตเข้าสู่หมวดที่สามก่อนนะครับหมวดที่สามของเราเนี่ยก็คือในเรื่องของหมวดเรื่องของไม้พื้น
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันตอนนี้ครับพี่แมวถ้าบอกถึงว่า CONWOOD มีอะไรโดดเด่นที่สุด
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไม้ CONWOOD ต้องเป็นไม้พื้นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของสี
พื้นพื้นในบ้านหรือพื้นนอกบ้าน
ได้ทั้งหมดเลยครับพี่แมวขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกแหละแต่มีทริคนิดเดียวคือต้องเลือกแล้วก็ใช้วัสดุให้ตรงอันนี้ก็คือในเรื่องของเราจะแบ่งสินค้าออกเป็นสองระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือระบบติดบนพื้นซีเมนต์กับระ ระบบที่ติดบนตรง
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะติดบนพื้นซีเมนต์
ค่ะ
ซีเมนต์เป็นแบบไหนซีเมนต์ต้องเทเรียบครับพี่แมว
ค่ะ
ช่างบางคนเทพื้นซีเมนต์เทไม่เรียบแล้วเอาไม้เราไปติด
ไม่ คือจริงๆแล้วเนี่ย
พักหนึ่ง ครับพี่แมว
พอดีพี่เราก็ขาย
ครับ
คอนกรีตอยู่นะฮะ
ครับ
ที่บอกว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับวางวางตรง
ใช่
ลงไปบน ในในซีเมนต์ก่อนแล้วถึงเท
ซีเมนต์ อ่า อ่าก็ครับ
ใช่ไหมแต่อันนั้นมันมันอาศัยมันก็ต้องอาศัยแบบว่าต้องเทพื้นให้ให้เสมอ
ใช่ใช่ครับพี่แมว
นะคะ
ใช่ครับณปัจจุบันตอนนี้ คอนงานคอนกรีตเป็นเรื่องง่ายแล้วเพียงแต่นิดเดียวครับเราต้องจับระดับให้เรียบ
ค่ะ จัดระดับให้เรียบค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพอจับระดับได้เรียบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการติดตั้ง
อันนี้คือติดตั้งบนตรง
อันนี้เป็นวิธีการ ใช่ณปัจจุบันเนี่ยจะมีลูกค้าสองแบบอันนี้เราอยู่ภายนอกแล้ว
อืม อืม
บางบางท่านบอกว่าเอ๊ะ บนโครงเนี่ยอยู่ภายในได้ไหมอยู่ภายในก็ได้แต่แต่นั่นคือระบบบ้านรุ่นเก่า แต่บ้านรุ่นใหม่โดยส่วนใหญ่ด้านนอกบ้านครับจะลักษณะคือติดระเวนร่องเพื่อให้น้ำฝนเป็นการระบายน้ำครับพี่แมว
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็จะใช้กันเยอะ
ก็เหมือนเหมือนเด็ก
ระเบียงบ้านเลย
ระเบียงบ้านค่ะ
ครับพี่แมวคราวนี้ ผมขออนุญาตกลับมาในเรื่องของไม้พื้น
ค่ะ
เรื่องของการติดตั้งบนพื้นซีเมนต์ก่อน
ค่ะ
วันนี้ครับเรื่องของการติดตั้งบนพื้นซีเมนต์เนี่ยเราใช้วิธีการติดโดยใช้สกรูแล้วก็พุกสำเร็จรูป
อ๋อค่ะ
ที่มีขายในท้องตลาดเยอะแยะมากมายครับพี่แมว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะสวยแบบในภาพนี้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตั้งไม้พื้นเนี่ยครับพี่แมวจะมีมีทั้งหมดสามหน้าด้วยกันหน้าสี่นิ้วหน้าหกนิ้วและก็หน้าแปดนิ้วครับพี่แมว
ค่ะ
อันนี้ครับพี่แมวอันนี้เป็นที่คอนโดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งติดตั้งบนพื้นซีเมนต์
ค่ะ
นะครับเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ปีแล้วครับตอนนี้นะครับแบบที่สองครับพี่แมว
ค่ะ
อันนี้เป็นโครงการแห่งหนึ่งครับพี่แมวคือติดตั้งแล้วออกมาแล้วสวย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ติดตั้งบนพื้นซีเมนต์เลยครับพี่แมวริมสระน้ำ
ค่ะ
นะครับ ภาพนี้ครับพี่แมวจะเห็นได้เลยว่าเอ้ย ภายนอกนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ทำไมไม่เว้นเพราะอันนี้ติดบนพื้นซีเมนต์เลยครับพี่แมว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ติดเรียงชิดกันเลยครับเพราะฉะนั้น
อืม
ระเบียงอันนี้ครับพี่แมว เวลาฝนฝนก็ตกเวลาโดนแดดมันก็ร้อนจัดถ้าเป็นไม้ครับไปแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้เป็นไม้ CONWOOD ครับเราทำมาจากซีเมนต์เพราะฉะนั้นความแข็งแรงความทนทานแน่นอน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่แมว
ค่ะ
อันนี้ครับ เมื่อกี้นี้เราดูเหมือนอารมณ์ไม้เลย
ค่ะ
แต่วันนี้ครับไม้ยิ่งกว่าเป็นไม้ไม้สีดำวิถีชาวบ้านครับพี่แมวเขาเรียกไม้สีดำนี้เขาเรียกว่าไม้มะเกลือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื้อจะเป็นสีดำ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ครับเราเอามาติดเป็นลักษณะกึ่งกึ่งบันไดกึ่งกึ่งระเบียง
ค่ะ
เล่น step
อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาดีไซน์ยังไงค่ะ
อ่าครับ ใช่ครับพี่แมวขึ้นอยู่กับการดีไซน์ อันนี้ครับเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งสร้างเสร็จปุ๊บเก่าเลยครับพี่แมว
ค่ะ อืม
พอเวลาทำสีเสร็จปุ๊บเขาให้ ช่างใช้กระดาษทรายขัดเพื่อต้องการให้มันดูแบบ มนมน
อือฮึ
มนขลังนะครับพี่แมว
ค่ะอ๋อเอาหมายความว่าเอ่อ
ก็จะดูเก่า
CONWOOD เนี่ย
ๆสามารถทำได้
สามารถทำให้ดูเก่า
ใช่ครับพี่แมว
เขาชอบแบบนี้
ใช่ครับพี่แมว
อ่าเหมือนกับไม้ที่ถูกตากแดดตากฝนมาแล้วไม่ใช่ว่าในสีน้ำตาลเขาดูเหมือนว่าเป็นถึงไม้ที่มันออกมาเป็นเทาๆอะไรหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
อันนี้พี่แมวจะเห็นดูว่าเอ๊ะทำไมพื้นมันเงาเงาเพราะฉะนั้นพอดีผมไปฝนตกครับพี่แมวเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูได้เลยตอนนี้พื้นอันนี้นี่เปียกน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือตอบโจทย์ได้แล้วโดนน้ำได้แช่น้ำได้พอแช่น้ำเสร็จปุ๊บก็ต้องให้แห้งแล้วเปียกใหม่ได้
ค่ะ ค่ะทีนี้เราแนะนำยังไงคะเราเราควรจะวางบนคอนกรีตเลยนะคะพื้นคอนกรีตเลยหรือพื้นพื้นปูนเนี่ยนะคะเลยหรือวางบนตรงดีคะ
ครับพี่แมว ครับ ครับ ใช่ครับ เทคนิคนิดเดียวครับพี่แมวในการติดตั้งบนพื้นซีเมนต์เนี่ยครับควรปรับระดับ slope
อืม
พอติดตั้งบนพื้นซีเมนต์ปุ๊บเนี่ยถ้า slope ปุ๊บเวลาฝนตกหรือเวลาล้างพื้น
มันน้ำมากอง
น้ำก็จะไหลออกไปเพราะฉะนั้นสินค้า
อืม ต้องจะต้องปรับจริงๆแล้วเทคนิคก็คือ
ใช่ครับ ปรับ
ก่อนอื่นก็คือต้องปรับ
ระดับ
ระดับ
ให้
ในไอ้ไอ้ไอ้ปูนเนี่ยค่ะแนว slope เนี่ยให้ถูกต้องให้ดีเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะมากอง
แนว slope ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่แมว ใช่ครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราต้องพิถีพิถันนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าวางบนถ้าวางบนตรงเนี่ย
อ่า
มันก็มันยังไงมันก็มันปรับด้วยของตัวมันเองแล้วใช่ไหมคะใช่
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าวางบนตรงเขาก็เว้นร่องสักนิดนึงใช่ครับพี่แมว
มันเว้นเว้นร่องค่ะมันก็ลงไปข้างล่าง
ใช่ครับพี่แมว
นะคะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะ คุณเอ ติดไม้แล้วต้องทาสีเหรอคำตอบคือดูดูในภาพครับอันนี้เป็นสีธรรมชาติของเราเลยก็อีกอารมณ์หนึ่งอะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมคอนกรีตที่ไม่ได้ใส่สีอะไรนะคะไม่ทาสี
ครับ ครับ ครับพี่แมว
ก็เป็นสีเหมือนกับเอ่อเอ่อสี
สีเปลือย
สีเปลือยปูนปูนเปลือยอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่ที่อินเทรนด์มากก็คือเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแม้กระทั่งสีเอ่อสังกะสีก็เป็นสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่ออะไรก็เป็นท่อให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็แล้วแต่รสนิยมของคนนะคะว่าเราจะชอบแบบไหนแต่สีของ
ครับพี่แมว ครับครับ นิยม ครับ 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 ใช่ครับพี่แมว
CONWOOD ไม่ต้องทาทำสีเลยก็ดูดี
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นออกสีแบบเอ่อเอ่อเอ่อเหมือนกับออกมาจากโรงงานเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นไม่ต้องทำสีค่ะ
ใช่ครับ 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 อันนี้ครับอันนี้ติดตั้งในลักษณะเป็นสะพานนะครับสะพานบนซีเมนต์นะครับพี่แมวเมื่อกี้นี้เราคุยภายนอกเสร็จแล้วขออนุญาตย้ายกลับมาสู่ภายในตัวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นลักษณะคือในห้องน้ำครับพี่แมว
อืม
ในส่วนที่แห้ง
อืม
นะครับก็สามารถใช้งานได้ อันนี้เป็นระเบียงละ นะครับเป็นระเบียงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับติดตั้งบนพื้นซีเมนต์นะครับ
อืม
บ้านหลังนี้ครับพี่แมวเขามีปัญหามากเวลาฝนตกผนังเขาเลอะ เพราะเวลาน้ำมันกระเด็นขึ้นไป
อืม อืม
เจ้าของบ้านโทรมาปรึกษาเราก็เลยบอกว่าลองใช้ไม้ CONWOOD นะครับเป็นพื้นซีเมนต์แล้วก็ปรับระดับให้น้ำไหลลงไปในสนามหญ้า
อืม อืมอืม
นะครับณปัจจุบันนี้หายหมดเลย
ค่ะ
ปัญหาเรื่องของเอ่อปัญหาเรื่องของน้ำกระเด็นเข้าไปโดนกำแพงก็จะลดละ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือคือ CONWOOD เนี่ยในส่วนที่เป็นไม้พื้นเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่นิยมมากนะคะ
ใช่ครับ
จะทำได้ทั้งข้างในและก็ทำได้ข้างนอก
ครับ
นะคะแล้วก็มีมีมี ระบบการติดตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของ CONWOOD นะคะ
ใช่ครับ
จะสวยงามหรือไม่สวยงามยังไงเนี่ยนะคะเราต้องอยู่ที่การติดตั้งใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะขอพักเบรกหน่อยนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอคุณเออีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการทำสีเทคนิคการติดตั้งให้ถูกต้องนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ดั่งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
ค่ะแล้วก็กลับมาเจอกับคุณเอเนี่ยนะคะหรือคุณธวัชชัยเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายเทคนิคและการบริการของ CONWOOD เนี่ยนะคะซึ่งเราก็ได้คุยกันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการติดตั้งไม้พื้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยอะไรเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ
ครับ ครับ เอ่อ เมื่อกี้เราคุยในเรื่องของเรื่องของการติดตั้งบนพื้นซีเมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะคุยในเรื่องของการติดตั้งบนโครงแล้วนะครับศัพท์ช่างบนโครงเนี่ยเขาจะเรียกกันบนตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะตรงก็คือไอ้นี่ค่ะไอ้ที่ที่
ใช่ครับเป็นเหล็กก็ได้เป็นไม้ก็ได้ที่วางตามแนวยาว
ค่ะ ที่วางตามแนวยาวและนี่ก็วางข้างบนนั้นใช่ค่ะ
ใช่ครับ ขวางใช่ครับพี่แมวนะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นพอรู้แล้วตรงแล้วเรามาดูไม้ก่อน ไม้ของผมเนี่ยครับพี่แมวก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับมีไม้หน้าสี่มีไม้หน้าหกแล้วก็เสาะล่องอันนี้ครับเรียกว่าตรงนะครับระยะห่างของตรงก่อนไม่เกินสามสิบเซนครับพี่แมวพอระยะห่างของตรงไม่เกินสามสิบเซนกำลังที่เรารับได้รับได้ถึงสี่ร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตร
ค่ะ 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 อืม สามสิบเซนก็คือหนึ่งฟุต
ครับ หนึ่งฟุตใช่ครับหนึ่งไม้บรรทัด
นะคะ คือบางคนเนี่ยไปติด
โอ้หกสิบบ้างห้าสิบบ้าง
เมตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หักหมดครับ
มันก็แบบว่าสามารถที่จะแบบว่ามันมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรรับตรงกลางใช่ไหมคะมันสามารถที่จะหักได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แม้แต่ไม้ธรรมชาติครับพี่แมวก็ยังติดที่สี่สิบเป็นมาตรฐานของเราเองเราต้องขยับลงสั้นลงครับเหลือสามสิบ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่แมว
นะคะค่ะ
ขออนุญาตนำเสนอแบบที่หนึ่งก่อนครับพี่แมว
ค่ะ
อันนี้ชื่อว่าไม้หน้าสี่นิ้ว นะครับรุ่น
ค่ะ
three in one ครับพี่แมวเพราะฉะนั้นหนึ่งแผ่นก็จะมีสามร่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาติดปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นภายนอกบ้านเขาก็ขยับห่างสักนิดนึงเพื่อให้น้ำฝนระบายลงไป
อ๋อก็หมายความว่าไม่ต้องติดไม่ต้องติดแต่ละชิ้น
ใช่ครับ ชนกัน ใช่
ไม่ใช่ไม่ต้องติดแต่ละชิ้น three in one มามือสามชิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับติดทีเดียวได้สามแผ่น
ติดทีเดียวได้สามแผ่น
ใช่ครับ
นะคะมองเหมือนกับมีสามชิ้นแต่จริงๆเป็นชิ้นเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับอ่า
ค่ะก็คือเซาะร่องไว้ให้แล้วก็ระหว่างระหว่างสาม
ใช่ครับ แผ่นต่อแผ่น
แผ่นต่อแผ่นก็เว้นไว้หน่อยนึงใช่ไหมคะตามที่เห็นในรูปค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเวลาฝนตกมาอะไรต่างๆก็จะลงไปในในร่องระหว่างแผ่น แต่ในขณะเดียวกันเวลาทำความสะอาดหรือล้างพื้นก็จะทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ครับพี่แมวเป็นในเรื่องของ two in one นะครับเพราะฉะนั้นพี่แมวเห็นว่าเอ๊ะเห็นเงาเอ๊ะทำไมพื้นเงาขนาดนี้เลยเหรอคำตอบคือไม่ใช่
ค่ะ ฝนตก
ผมไปฝนตก นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำฝนทั้งหมดไปไหน
อืม ค่ะ
ไหลลงไปสู่ข้างล่างหมดเลย
ค่ะ
นะครับหรือเวลาล้างก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น
แต่อันนี้หลังจากที่เป็น
ครับพี่แมว
three in one กับ two in one มันยังหน้าสี่เหมือนเดิมไหมคะ
ครับ หน้าหกครับพี่แมวถ้าเป็น two in one
อ๋อ two in one ก็
หน้าหกนิ้ว
กว้างขึ้นไปอีก
ใช่ครับคือคอนเซปต์มันก็คือเป็นไม้พื้นหน้าสิบสองนิ้ว
ค่ะ
สี่ สามชิ้นก็สิบสอง หก สองชิ้นก็สิบสองครับ
อ๋อก็ยังเท่าเดิม
เท่าเดิมใช่ครับพี่แมว
เท่าเดิมแต่เปลี่ยนแบ่งเป็นสองชิ้น
ใช่ครับ
กับหรือหรือมองซอยให้เป็นสามชิ้นถ้าเราอยากจะดูให้ว่าเป็นไม้เล็กหน่อย
ใช่ครับ เยอะใช่ก็ใช้จะใช้
นะคะ
three in one แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่แบบกลางๆก็จะใช้ two in one
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้ครับเป็นรุ่นเซาะล่องนะครับก็จะมีแปดนิ้วกับสี่นิ้วอยู่ในแผ่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ก็ยังเป็นสิบสองอีกนั่นแหละ
เหมือนเดิม
นะคะแต่เป็นแปดกับสี่
ใช่ครับ ใช่ครับเราเรียกว่าเล่นเล่นลายเส้น
อ่าค่ะก็ก็ดูแล้วก็มันไม่ไม่น่าเบื่อก็คือมีใหญ่สลับเล็กใหญ่สลับเล็กค่ะ
ลายเส้น ใช่ครับพี่แมว ใหญ่สลับเล็กใช่ครับอันนี้เป็นโครงการแรกๆที่เกาะสมุยครับ
อืม ค่ะ
หินสวยน้ำใสคือลักษณะคือเป็นหน้าผาครับพี่แมว
อืม
โครงการทั้งหมดเป็นหน้าผาอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่ง นะครับเป็นหินทั้งก้อนซึ่งเขาทำโครงออกมาแล้วก็ติดไม้ลงได้เลย
อืม
นะครับสวยมากครับพี่แมว อันนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นรุ่นเซาะล่องนะครับคือติดบนบนพื้นเพียงแค่ปรับระดับลงมาอย่างเดียวเอง
อืม
นะครับก็สวยงามนะครับอันนี้เป็นภายในบ้านครับพี่แมว
ค่ะ
นะครับก็คือเวลาติดปุ๊บเนี่ยเขาก็เว้นร่องทั้งที่ไม่ได้โดนน้ำฝนเลยนะ
ค่ะ
แกก็เว้นร่องไว้แกบอกว่าแกชอบเหมือนอารมณ์เหมือนไม้เจ้าของบ้าน
อ๋อค่ะ
อีกภาพหนึ่งครับนี่ ถ้าเรามองภาพไกลๆออกมามันจะมีเส้นนำสายตาครับพี่แมว
ค่ะ อืมอืม
จะทำให้มีความรู้สึกว่าระเบียงยาวขึ้น
อันนี้อันนี้อะไรคะอันนี้
ครับ
two two in one
ทูอินวันครับพี่แมว
ค่ะมันเหมือนกับเป็นมีเส้น
ใช่ครับจะทำให้พื้นที่ใหญ่ขึ้น
นะคะ ค่ะ
นะครับ
มีเส้นนำสายตาค่ะ
ใช่ครับพี่แมวครับ ก็อีกอารมณ์หนึ่งครับนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้มองแนวขวาง
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัวตัวไม้พื้นของเราเนี่ยนะคะเอ่อก็สีเราก็แล้วแต่ว่าเราจะสีย้อมเป็นสีเป็นไม้แดงหรือสีไม้สักหรือสีดูแล้วเป็นสีเสี้ยน
นะครับก็ ครับพี่แมว ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าได้หมด
สีอะไรเราทำได้หมด
ทำได้หมดเลย
แต่พี่เราคิดนะคะว่าสีเสี้ยนเนี่ยทำแล้วเหมือนมากเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะว่ามันมีเหมือนลักษณะเป็นเสี้ยนเสี้ยนซึ่งซึ่งตอนเวลาทำสีเสี้ยนเนี่ยเขาต้องเอาเขาต้องเอาสีขาวลงก่อนแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วค่อยเอาเอาเหมือนเอ่อลูกประคบอะค่ะเอาลงลงลงด้านก่อนนะคะแล้วก็อุ้ยสวยมากเลยค่ะนะคะก็ก็ทำให้ดูเหมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับไล่อีกทีหนึ่ง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับพี่แมวอันนี้เป็นรุ่น three in one นะครับ
ค่ะ
สระว่ายน้ำ
ก็ส่วนใหญ่ที่ไม้พื้นเนี่ยค่ะก็จะทำรอบรอบรอบสระน้ำเป็นเด็กหรือเป็นระเบียงอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าทนแดดทนฝน
ครับ ใช่ครับ เนี่ยครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ผุนะคะเพราะว่าเวลาไม้จริงเนี่ยอยู่ข้างนอกบางทีเนี่ยเราคิดว่าทุกทุกทุกสามปีต้องเปลี่ยนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เอ่อเรามีลูกค้าคือที่ใช้ไม้พื้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าแกใช้ไม้พื้นเนี่ยประมาณหกเดือน
อืม
นะครับสภาวะบ้านเราวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหน้าร้อนนี่ร้อนสุดใจขาดเลยพอเริ่มฝนปุ๊บฝนตกมากเพราะฉะนั้นพักเดียวไม้บิดไม้ธรรมชาติบิดครับพี่แมว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นไม้ CONWOOD สามารถที่จะทนได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือติดตั้งในลักษณะคือยังไม่ทำสีครับพี่แมว
อ๋อค่ะ
ครับเป็นสีเปลือยๆเลย
แล้วเราไปเราไปทำสีเราไปทำสีที่หน้างานไหมคะ
ใช่ครับพี่แมว
อ๋อ
วิธีการทำสีไม่ได้ยุ่งยากมีสาม step
เราเรามีมีเรามีบริการทำสีให้เขาไหมคะ
เรามีบริการปรึกษาแล้วก็ทำตัวอย่างให้แล้วพร้อมกับ training training หมายถึงช่างที่จะทำ
แต่ถ้าเขาอยากจะทำสีนะคะเราจะมี
ยินดีครับเรามีทีม
ทีม
iService ครับพี่แมว
อ๋อ iService อ๋อ iService ก็นอกจากติดตั้งแล้ว
ใช่ครับ
iService ก็ทำสีให้ได้ด้วย
ได้ด้วยนะครับเหมือนออกมานี่เหมือนไม้เป๊ะเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็จริงๆแล้วก็ควรจะใช้ผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
เชี่ยวชาญใช่ครับ
แล้วก็เพียงแต่ว่าเรามีตัวอย่างให้ดูว่าจะเอาสีแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แมว
อ๋อก็แล้วสีนี้เป็นสีธรรมดาไหมคะหรือเป็นสี
เป็นสีสูตรน้ำครับพี่แมว
อ๋อค่ะ
เป็นสีสูตรสูตรน้ำเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับคือขั้นตอนการทาสีเดี๋ยวขออนุญาตขั้นตอนการทาสีปุ๊บเดี๋ยวคราวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเบรกต่อไปเพื่อจะทำว่าเราทำสียังไงใช่ไหมคะ
ช่วงเบรกต่อไปดีกว่า ผม ใช่ ใช่ครับพี่แมว
ทีนี้ในในในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
เราที่ที่การติดตั้งที่คุณเอเห็นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มีปัญหาที่สุดก็คือการไม่เข้าใจในการวางตรง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะถ้าวางถ้าวาง ห่างเกินไปมันก็ทำให้หักได้
ใช่ครับ
นะเราก็มีสูตรเลยว่าต้องวางสามสิบเซน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ไม้ธรรมชาติจะวางอยู่ที่สี่สิบแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ CONWOOD หรือไม้สังเคราะห์ทั่วไปก็สามสิบเหมือนกันหมด
สามสิบเหมือนกันหมดค่ะ
ใช่ครับพี่แมว
นะคะก็เดี๋ยวเอ่อเอ่อ มาติดตามตอนต่อไปนะคะ
ต่อไปได้ครับ
ขอพักเบรกสักครู่หนึ่งนะคะติดตามตอนต่อไปกับคุณเอนะคะเราจะมาพูด ถึงเทคนิคการทำสี
การทำ อ่าครับพี่แมว
นะคะ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ทั้งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
อินทรีแดงสำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะก็กลับมาเจอกับคุณเออีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการติดตั้งของ CONWOOD นะคะเดี๋ยววันเดี๋ยวคุณเอจะมาเล่าให้เราฟังต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำสีใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ ขั้นตอนการทำสีครับทำให้เหมือนไม้เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยแต่วันนี้ขออนุญาตพี่แมวสักนิดนึงไปเรียนรู้กันก่อนว่าวัสดุที่เอามาโป๊เก็บหัวสกรูเนี่ยที่ถูกต้องเป็นอะไร
ค่ะ โอ้อันนี้สำคัญมากนะคะที่เราเห็นว่าบางทีเนี่ยโป๊ไม่ดีเนี่ยเห็นหัวตะปูโผล่มาเลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับพี่แมว ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่าไอ้สีที่โป๊ค่ะมันกลายเป็นคนละสีกับสี
ครับ
สีเอ่อเอ่อทำทำเนื้อไม้อะค่ะ
เนื้อ ใช่ครับใช่ครับพี่แมว
ค่ะ
ขออนุญาตอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับพี่แมววัสดุที่เอามาโป๊ของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องของไม้เราเนี่ยทำให้เหมือนไม้เนี่ยขอเป็นพวกซีเมนต์
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะเบส พื้นไม้ก่อนก่อนทำสีครับพี่แมวเป็นสีซีเมนต์เพราะฉะนั้นเราต้องหาวัสดุอะไรที่เป็นซีเมนต์
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเวลาทาทาสีลงไปจะต้องไม่ดูดซึมสีภาพนี้ครับพี่แมวจะเห็นได้เลยครับการทำสีช่างบางคนบอกว่า
ค่ะ
ขอสีโป๊รถยนต์ได้ไหม พอง่ายแกะปุ๊บเอามาติ๊ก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 แล้วก็ป้าย
อ่า
นะครับพอเวลาทำสีครับพี่แมวอย่างภาพสีน้ำตาลอันนี้ครับจะลอยให้เห็นเลยโป๊ยังไงฟ้องแบบนั้นเลยครับพี่แมว
อ๋อค่ะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งครับ ว่าเราจะย้อมสีเหมือนไม้ครับพี่แมว
ค่ะ
เราต้องหาวัสดุอะไรที่มาทำให้มันเนียนก่อน
ค่ะ
ช่าง ใช้ยิบซ้ำเลย
ค่ะ
พอยิบซ้ำเนี่ยเป็นสีขาวพอเวลาเราย้อมไปปุ๊บก็จะลอยออกมาให้เราเห็นเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่แมวบางท่านบางคนบอกว่าย้อมเสร็จแล้วใช้ยิบซ้ำแล้วพอทาไปรอบแรกปุ๊บตรงบริเวณที่เราโป๊ไว้มันก็จะเข้ม
ค่ะ
พอเข้มหรือเป็นรอยต่อแปลง ปุ๊บช่างแก้ปัญหาโดยการทาเพิ่ม จากทารอบแรกเสร็จเป็นทารอบสองรอบสองเสร็จทารอบสามเพื่อกบรอยที่เราโป๊ไว้
ค่ะ
กลายเป็นไม้เข้มไปเลย
ค่ะ
พอเวลาพื้นที่เล็กๆก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่แมวถ้าเป็นลักษณะพื้นที่กว้างๆมันเข้มจัดพอมันเข้มจัดปุ๊บจะทำให้พื้นที่เนี่ยแคบ
แต่อันนี้ค่ะเราเรามีการสอนไหมคะเรามีการอบรมไหมคะ
ครับพี่แมว เรามีสอนเรามีการเทรน
แต่แน่นอนนะคะมันก็เยอะหลากหลายนะคะเขาก็นึกว่าเขาทำได้ง่ายเราก็มีเอ่อเอ่อเหมือนกับเรามี
ใช่ครับ ชุด
ชุดแนะนำไหมคะมี
ใช่ครับมีครับพี่แมว
มีบอกว่าถ้าจะติดตั้ง CONWOOD นะทำสีเนี่ยต้องทำยังไง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเราเราเรามีขายไหมคะไอ้ที่โป๊อะไรเนี่ยค่ะ
เรามีหมดเลย เอ่อ มีครับพี่แมวหาซื้อได้ในท้องตลาดเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตรงนี้นิดเดียวครับพี่แมวนี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเลือกใช้วัสดุที่เอามาโป๊ซึ่งหาได้ง่ายเป็นพวกยาแนว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยาแนวครับพี่แมวถุงหนึ่งประมาณห้าสิบบาทถุงหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณสามร้อยตารางเมตร
โอ้
เยอะมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่เราเลือกใช้ยาแนวครับพี่แมวยาแนวยี่ห้อไหนใช้ได้หมดแต่ขอให้เป็นสีปูน
ค่ะ ค่ะ
ยาแนวก็คืออันที่หนึ่งเราก็ต้องเลือกไม่เป็นเชื้อราเพราะเวลาเราไปใช้เราไม่รู้ว่าโดนน้ำหรือไม่โดนน้ำ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เวลาทาสีครับพี่แมวยาแนวเนี่ยจะไม่ดูดซึมสีจะให้แค่ผ่าน
อืม
ดูดซึมสีเล็กน้อยซึ่งเป็นผลดีกับเราเลย
อืม อืมเพราะฉะนั้นไอ้อันที่โป๊เนี่ยก็คือใช้เอ่อปูนยาแนว
ดูดซึมสีเล็ก ครับพี่แมว ใช่ใช้ยาแนวในการโปครับพี่แมว
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพี่แมวครับผมขออนุญาตดูด้าน A ก่อน
ค่ะ
นะครับด้าน A ครับแสดงให้เห็นเลยครับการใช้วัสดุที่โป๊ผิดประเภทคุณโป๊ยังไงก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลย
อืม
นะครับส่วนด้าน
ค่ะ
B ครับพี่แมวเราเลือกใช้ยาแนวอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าพี่แมวฟัง
ค่ะ
พี่แมวลองดูหาไม่เจอเลย
ค่ะ
นะครับออกมานี่เหมือนเป๊ะ
นะคะ ค่ะ
นะครับนี่คือทริคหรือเทคนิคง่ายๆนะครับเลือกวัสดุในการโป๊
ค่ะ ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้องครับ
ค่ะ
คราวนี้บางคนบอกว่าอยากดูสีของ CONWOOD เวลาย้อมเป็นยังไง
อืม อืม
ด้านนี้ครับเป็นลักษณะเหมือนกับเหมือนกับสีธรรมชาติครับพี่แมว
ค่ะ
เป็นสีธรรมชาติ อันที่สองครับพี่แมว เป็นการย้อมสีให้เหมือนไม้แดง
ค่ะ
นะครับภาพที่สามอันนี้เป็นการย้อมให้เป็นลักษณะเหมือนกับไม้ตาลหรือไม้เก่าๆนะครับลงสีน้ำตาลเลยครับพี่แมวเสร็จแล้วใช้กระดาษทรายขัด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เคลือบทับ
อืม
เหมือนเป๊ะเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่คือเทคนิคในการในการย้อมสีทำให้เหมือนไม้
ค่ะ อืม
มีหลักการอยู่แค่นี้เองครับพี่แมว
อ๋อ ค่ะก็วันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณเอหรือคุณนะคะคุณธวัชชัยหรือคุณเอเนี่ยเยอะนะคะขอให้สำคัญที่สุดคือเราสวยงามอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เราต้องติดตั้งถูกต้องนะคะทำสีให้ถูกนะคะโป๊หัวตะปูให้ถูกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเราก็ปรึกษาโทรปรึกษาที่ CONWOOD ได้นะคะใช่ไหมคะหนึ่งเจ็ดสามสอง
ได้เลยครับ ครับกดสี่
นะคะ กดสี่นะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
คุณธวัชชัยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะหวังว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็บางทีก็ขอให้คุณกลับมาคุยกันใหม่นะคะ
ยินดี ได้ครับยินดีเลยครับพี่แมว
ค่ะ สวัสดีค่ะ